Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā.
ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามใน YouTube วันนี้ผมนำรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคถือว่าเป็นสุดยอดของ จังหวัดนครสวรรค์อีกท่านหนึ่งที่เข้มขมังเลยก็ว่าได้ครับ วันนี้เรานำเหรียญรุ่นนี้นำรูปหล่อเหมือน รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหม รุ่นนิ้วกระดก ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถือว่าสุดยอดมาก วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อพรหมเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังเป็นที่เคารพ ศรัทธา ของเรา พุทธศาสนิกชน ทั่วประเทศและมีบุญบารมีมากทุกคนนับถือมากๆครับ สุดยอดของพระเกจิ ของนครสวรรค์อีกท่านหนึ่งนะครับ ถือว่าสุดยอดมาก นอกจากหลวงพ่อเดิมแล้วมีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนถือว่าสุดยอดสุดๆอีกองค์หนึ่งเลยครับ ที่ ค่อนข้างใครมีแล้วก็ต้องเก็บต้องใช้นะครับ เพราะว่าหายากมากๆมูลค่าค่อนข้าง สูงด้วยนะครับ ราคาไม่ธรรมดาเลยถ้าใคร จังหวะฟุกๆจับราคาปฐม ได้มาอาจจะเป็นการปล่อยในราคาระดับปริญญาตรีเลยก็แล้ว เพราะว่ารุ่นนี้ค่อนข้างหายากใครเจอแล้วถือว่าได้โชคดีมาก ราคาค่อนข้างเล่นหากันสูง สำหรับ พระรูปเหมือนปั๊มรุ่นนิ้วกระดกนี้ที่กล่าวถึงนี้นับว่าเป็นรูปหล่อรุ่นแรกที่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยคณะกรรมการวัดผู้จัดสร้างขึ้นเพื่อสมทบทุน สร้าง โบสถ์ ให้แล้วเสร็จ จำนวนการสร้างประมาณหกร้อยองค์เท่านั้นลักษณะรูปหล่อ รอยองค์เนื้อทองเหลืองผสมกระแสเนื้อผิวหรือวรรณะจะออกทองเหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับให้จดจำนะครับ นั่งอยู่เหนืออาสนะ มีอักขระหลวงพ่อ มีอักขระเขียนภาษาไทยด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อพรหม นะครับ ด้านหลังไม่มีการเขียนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เขียนอักขระเฉพาะด้านหน้า เป็นรูป เหมือนปั๊มรอยองค์ด้านข้างมีการตะไบนะครับแต่งตะไบ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ รูปเหมือนปั๊มรอยองค์นี้เราพยายามสังเกตก็มีคนชี้ตำหนิพิมพ์แล้วไม่ว่าจะเป็น ใน ใน Google แต่ใน YouTube ค่อนข้างยังไม่เคยมีใครเห็นเอามาลงนะครับ มีคนเอามาลงน้อยเพราะว่าองค์ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นนี้ค่อนข้างเก๊ดีมากๆก็ต้องระวังด้วยนะครับพระแท้ต้องมีวรรณะลักษณะนี้เนื้อจะอมเขียวดูนะครับเนื้ออมเขียวทองหรืออมเขียวลักษณะนี้นะครับตัวหนังสือต้องคมชัดมีลักษณะนี้นะครับส่วนตำหนิพิมพ์ผมก็ไม่อยากจะบอกมากเพราะว่าพยายามจะให้ดูตัวโลหะและจดจำใบหน้าจดจำความคมชัดจดจำคมชัดของเส้นจีวรผ้าสังกติทุกๆอย่างนะครับแล้วก็นิ้วมือ นะครับเดี๋ยวผมจะซูมดูให้อีกทีนะครับ พอเห็นกันเนี่ยครับโอ้มืดไปนิดหนึ่งโอเคนะครับพอเห็นกันยังครับนิ้วกระดกเห็นไหมครับเป็นลักษณะของท่านของของพระรูปเหมือนปั๊มรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็เป็นลักษณะนี้ บางทีก็จะเห็นยาแดงเล็กๆอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ตามร่องอย่างนี้นะครับ ลักษณะ เส้นจีวรจะต้องคมชัดนะครับคมชัดหมดทุกส่วนนะครับคมชัดหมดทุกส่วนรอย รอยนี้ก็เป็นรอยที่เกิดจาก แม่พิมพ์นะครับเป็นรอยที่เกิดจากแม่พิมพ์ทุกองค์จะเป็นแทบทุกองค์เลยนะครับ แต่อย่าจดจำนะครับของเก๊ก็มีเราพยายามจดจำว่าให้มันเป็นธรรมชาติมากสุดให้มัน คือดูวรรณะเป็นเนื้ออมเขียวแล้วก็ ถ้ามียาแดงด้วยอย่างอย่างเงี้ยก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ ลักษณะเส้นจีวรจะคมมีรอยเบิ้ลของของผ้าสังกติ นะครับลักษณะนี้นะครับ ลักษณะการเก็บงานถือว่าช่างฝีมือสวยมากครับ ให้จดจำตรงใบหูจะมีเส้นนะครับจะมีเส้นสองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูอีกทีนะครับจะซูมเข้าไปนะครับค่อยๆซูมเข้าไป พอเห็นหรือยังครับว่าเราจะเห็น เส้น ในหูหลวงพ่อเห็นไหมครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้เดี๋ยวตอนท้ายคลิปวิดีโอผมจะลงรูปชัดลงให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่า ให้จดจำวรรณะเนื้อนะครับจดจำวรรณะเนื้อเป็นลักษณะนี้นะครับไม่ออกเป็นทองเหลืองแจ๋นะครับเป็นเนื้ออมเขียวเหมือนกับ พระหล่อทั่วๆไปนะครับ เหมือนพระหล่อโบราณทั่วๆไปเนื้อค่อนข้างอมเขียวเป็นลักษณะนี้ทุกองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรก็แต่ให้จดจำสองความคมชัดในหลักการปั๊มเส้นจีวรจะต้องชัดใบหน้าหลวงพ่อต้องมีความอวบอิ่มลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับให้จดจำลักษณะนี้นะครับ และก็จะจำที่ตัวหนังสือนะครับแต่ที่ตัวหนังสือเนี่ยก็การจดจำเรื่องความตั้งเพราะหลักการปั๊มกระแทกนะครับ ให้จดจำลักษณะนี้นะครับ ก็รูปเหมือนปั๊มหลวงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี้ที่ออกมามีค่อนข้างจะรั่ว อ้วนล่ำแล้วก็ ดูสมบูรณ์มาก <coughs> บางท่านก็จะเรียกว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หน้านม นะครับรูปเหมือนปั๊มรุ่นนี้ จะเป็นลักษณะนี้ก้นจะก็จะเป็นวงเดือนลักษณะนี้นะครับก็จะมีบางองค์ก็จะมีรอยรอยจานนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับผมก็พยายาม จะซูมเดี๋ยวก็ไปไม่ชัดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก้น เป็นลักษณะนี้นะครับ ก้นจะเป็นวงเดือนนะครับ และส่วน รูปหล่อเหมือนที่ก้นปั๊มเป็นรูประฆังนั้นเป็นเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่รุ่นนี้จะไม่มีปั๊มก้นระฆังนะครับจำไว้นะครับรุ่นนี้ไม่มีนะครับเพราะเป็นรุ่นแรก สร้างปี สองพันห้าร้อยเจ็ด <coughs> ก็สร้างจำนวนน้อยเพื่อนำเงินไปสร้างอุโบสถเพราะฉะนั้น หลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นนี้ค่อนข้าง จะไม่มีรอยโค้ดปั๊มนะครับจำมานะครับไม่มีโค้ดตอกเป็นรูประฆังนะครับจะเป็นการจาน หรือไม่มีการจาน ก็ได้ครับเพราะว่าบางองค์ก็จานบางองค์ก็อาจจะมีการเลือนการใช้แล้วก็จานนั้นอาจจะหายไปได้ นะครับอาจเป็นไปได้เพราะพระค่อนข้าง ใครมีก็ต้องใช้นะครับบางทีบางบ้านได้มาท่านก็ต้องเอาไปใช้แทบทุกคนนะครับไม่ค่อยมีใครวางบนพาน หรือทิ้งเอาไว้เพราะงั้นประสบการณ์ของหลวงปู่ช่องแคไม่ธรรมดาครับสุดยอด ไม่ธรรมดาจริงๆครับเป็นอีกท่านเกจิอีกท่านหนึ่ง ไม่น้อยกว่าหลวงพ่อไม่น้อยกว่าหลวงพ่อเดิมแน่นอนครับ หลวงพ่อพรหมช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ถือว่าสุดยอดและเข้มขมังมากนะครับเป็นพระเกจิที่อันโด่งดัง มากๆวันนี้ผมก็ไม่ได้ชี้ตำหนิพิมพ์อะไรมากมายเพราะไม่อยากจะชี้ตำหนิพิมพ์อะไรไม่อยากจะหมายความอะไรแต่ให้ดูหลักธรรมชาติ ที่ผมเคยบอกไว้เช่นเนื้อพระหล่อทุกอันจะเนื้ออมเขียว เนื้อทองเหลืองอมเขียวอ่อนๆอมเขียวนิดๆบางทีเราดูไม่ไม่ค่อยออกดูเหมือนทองเหลืองแต่ว่ามันจะอมเขียวข้างในเวลาเข้ากล้องเราจะรู้ทันทีว่าเนื้อจะอมเขียวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนื้อจะอมเขียวเป็นลักษณะนี้ใบหน้าหลวงพ่อต้องมีความคมชัดลักษณะอ้วนอิ่มหน้านมลักษณะนี้นิ้วหลวงพ่อก็จะเป็นลักษณะนี้ก็เดี๋ยวจะซูมให้ดูทีครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับนิ้วหลวงพ่อกระดกเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าวันนี้เราจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพระ พระรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ วันนี้เราจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเราก็ จะหาพระดีๆมาทำให้ทุกท่านได้ชมฝากช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ ให้เป็นกำลังใจในการทำพระดีๆได้มาบอกท่านนะครับ เพราะบางทีของเก๊มันก็เยอะแต่ผมก็พยายามบอก วิธีการดูเนื้อหาวิธีการดูก็หลายๆคลิปถ้าใครติดตามดูก็จะเข้าใจนะครับผมก็พยายามบอก แล้วก็ หลายๆอย่างเพราะจริงๆแล้วเนี่ย อ่าเมื่อมีอีกอย่างหนึ่งครับบางทีคนที่เข้ามาในคลิปหรือตอบแบบพวกอ่าพวกนักเรียนคีย์บอร์ดบางทีผมก็จะไม่ค่อยตอบเราอาจจะลบออกไป หรืออาจบางทีอาจผมอาจจะตอบช้าหรือนานๆจะมาตอบทีอย่าโกรธนะครับเพราะว่าผมต้องดูแลบิดาผมหรือพ่อผมไม่สบายนะครับต้องดูแลท่านนะครับ อาจจะมีเวลาค่อนข้างน้อย นะครับอาจจะมีพี่ๆเพื่อนๆที่ที่เก่งทางด้านพระหลายๆท่านที่เข้ามาดูอยู่ ก็ช่วยกันตอบได้ครับช่วยกันตอบอ่าใครที่เข้ามาถามเรื่องเกี่ยวกับการปั๊มการหล่อถ้าใครมีความรู้พี่ๆท่านที่ติดตามผมอยู่มีท่านหนึ่งนะครับที่ผมติดตามอยู่ท่านก็ เก่งมากมีความรู้ทางด้านพระเครื่องมากๆหรือว่าเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีความรู้นะครับท่านอาจจะมาช่วยตอบก็ได้ถ้าท่านว่างนะครับ แต่บางทีผมไม่ค่อยได้เข้ามาบางทีท่านอาจารย์อาจจะมาตอบให้แทนบางที นะครับ ก็ดูแล้วประมาณนี้นะครับลักษณะพระให้ดูประมาณนี้บางทีตำหนิพิมพ์เนี่ยของเก๊มันทำออกมาค่อนข้างเหมือนแต่ยังไม่เหมือนมากความผิวไหวของนิ้วแล้วก็วรรณะของตัว ตัวองค์พระ ก็จะไม่เหมือนความคมชัดก็จะไม่ได้ให้สังเกตขนาดนี้พระแท้ต้องต้องคมชัดตัวหนังสือตั้งลักษณะนี้นะครับและก็นิ้วเป็นธรรมชาติกระดกลักษณะนี้นะครับการปั๊มต้องคมชัดนะครับ คมชัดไม่ว่าจะเป็น นี่มันซูมอาจจะเบลอนี่ไกลๆยังต้องคมนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับยังคมชัดเลยครับ เห็นไหมครับ ไกลๆยังคมชัดเลยครับวันนี้เราก็คงจะจบเพียงเท่านี้อุ้ยหล่นเลย วันนี้เราก็คงขอจบเพียงเท่านี้กราบสวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผม ช่วยผม ในการทำภาพดีๆออกมาถ้าชื่นชมก็เข้ามาชมกันได้ครับ ทักทายกันได้ผมก็พยายามจะทักทายตอบ ส่วนท่านใดที่จะติดต่อเช่าพระหรือต้องการเช่าพระจริงๆพระทุกองค์นั้นลง YouTube ทุกองค์นั้นแท้ทุกองค์ผ่านการเช็คมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะนำมาลง YouTube นี้ ถ้าท่านติดต่อสนใจที่จะเช่าก็ตามราคาเรท เรารู้กันอยู่แล้วคนเล่นพระคิดว่าคนที่เล่นพระนั้นต้องรู้ราคาเรทกันอยู่แล้ว ถ้าท่านสนใจจริงก็ ลองพิมพ์ติดต่อมา แล้วเดี๋ยวผมจะ ให้เบอร์โทรติดต่อกลับไปนะครับ ก็ยังไงก็กราบสวัสดีทุกท่าน เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับกราบสวัสดีครับ
Idam pisang ratanam panetam Etena sachena sugati hotu Sahabasa dasana sampadaya Kaya sudah majahita bavanti Sakaya diti vichikichi tancha Sila batamba piyada dikinchi Chatu hapa yehi chavi pamuto Chacha pitanani ababokatum Idam pisangera tanam panetam Etena sachena sugati hotu Kinchapi sokamam.